สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะทีมงานของพวกเราสามคน จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดิน ห้าไร่สองงาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะคะ อ่า อันนี้ทิพย์จะไลฟ์จากหน้าอบต.โคกสูงนะคะ อันนี้เราจะขับรถผ่านหน้าอบต.โคกสูง อ่า
ไม่รู้อบตยังไม่มา
อ่า เนี่ยค่ะ ตรงที่เขาตั้งด่าน อ่า ช่วงนี้ที่เรามาทำคลิปก็ยังเป็นช่วงของวันหยุดสงกรานต์อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นด่านของเจ็ดวันอันตรายนะคะ ที่เขาตั้ง อ่า นะคะ อบต.โคกสูง ที่ดินแปลงที่เราจะเสนอขายนี้จะอยู่ด้านหน้าของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็เราจะเลี้ยวซ้ายตรงปั๊มน้ำมันของนายกเล็กนะคะ ถนนที่รถเราวิ่งอยู่นี้นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะออกไปถนนเส้นสองสองนะคะ ออกไปวัดพระธาตุมหาชัย ออกไปนครพนมนะคะ ส่วนด้านหลังกับหลังของเราไปก็จะไปอำเภอปลาปากนะคะ ออกไปอำเภอปลาปาก อันนี้ก็ไปวัดพระธาตุมหาชัย แปด กิโลนะคะ อ่า เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนนเส้นนี้ลงไปประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะคะ สี่ถึงห้าร้อย เมตร เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ อ่า คอนกรีตใกล้จะถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้ แต่ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยก็คือว่ายังไม่ถึงนะคะ
ขอต่อได้
อ่าค่ะ อีก อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ ก็ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ คอนกรีตก็จะถึงนะคะ อันนี้ยังเป็นลูกรังอยู่นะคะ แต่ว่าถนนกว้างนะคะ ถนนกว้าง ถนนเส้นนี้จะตัดไปบ้านห้วยไหลบ้านนาจารได้นะคะ อ่า ตรงจากถนนเส้นนี้ก็จะไปบ้านนาจารอีก สามกิโลนะคะ อ่า น้องแตงโมจอดตรงนี้เลยค่ะ อ่า อ่า เราก็มาถึงที่ดินแปลงที่เราจะขายแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือแปลงที่ดินที่เราจะขายนะคะ อันนี้ก็คือว่าถนนด้านหน้าแปลงนะคะ อ่า วันนี้ก็มากับน้องแตงโมและน้องเซลลี่ตามเคยนะคะ
จอดอยู่นี่ก็ได้ได้
น้องแตงโม น้องเซลลี่ สวัสดีค่ะ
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 ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างเท่าไหร่คะ
แปลงนี้สวยมาก
น้องแตงโม
หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เมตรเนาะ
อีกนิดเดียวถนนคอนกรีตก็จะมาถึงแล้วค่ะ
อ่า
มองไปก็เห็นถนนคอนกรีต
อ่านะนะคะ ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ที่เรามองเห็นขาวๆด้านหน้านั้นคือถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ถัดจากคอนกรีตไปนิดนึงก็เป็นถนน
เป็นหมู่บ้านเป็นถนน
อ่าลาดยางค่ะ ที่เราจะ อ่า ออกไปวัดพระธาตุมหาชัยนะคะ อ่า ลักษณะหน้าแปลงก็เสมอถนนนะคะ แล้วก็ยาวลึกลงไปด้าน ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นที่นานะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาลงไปดูด้านหลังนะคะ ที่นาด้านหลัง อ่า ด้านหน้านี้จะประมาณสาม สามงานนี้จะเป็น จะเป็นที่ ที่โล่งนะคะ แล้วด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นสระนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นสระตรงกลาง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
มีต้นมะม่วงเลยนะคะพร้อมกิน
อ๋อ มีต้นมะม่วงหลายต้นเลยนะคะ ตรงคูสระเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะไฟไหม้นะคะ อ้อ ลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาหน้าครบนะคะ เจ้าของที่เสนอขายที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้พร้อมโอนให้นะคะ พร้อมโอนให้ พร้อมโอนนะคะ ราคานี้ อ่า น้ำลึกไหมคะ น้องแตงโมมีน้ำไหมคะ
แต่ใสมากน้ำใส
อืม
มะม่วงพร้อมทานค่ะมะม่วงพร้อม
อืม
มะม่วงพร้อมทาน
มะม่วงนะคะ อ๋อ อันนี้คือเป็นสระนะคะ
น้ำใสมาก
มีน้ำนะคะ มีน้ำมีสระให้ แล้วด้านหลังก็เป็นที่นานะคะ แต่ต้นไม้ก็ยังเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินไปทางด้านหลัง อืม อันนี้เป็นสระ อืม
น้ำสวยมาก
อืม ถ้าเราจะทำการเกษตรเราก็จะสามารถดึงน้ำจากตรงนี้ไปใช้ได้เลยเนาะน้องแตงโมเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ไม่ต้องขุดสระนะคะ เราก็มีสระให้เราเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านหลังกันเลยค่ะ
ที่นี่เขาก็ทำการเกษตรเหมือนกัน
ใช่
ฝั่งนู้นเป็นป่าอ้อย
ฝั่งทางนั้นก็เขาก็ทำป่าอ้อยนะคะ อันนี้ก็กำลังพอเหมาะพอดีนะคะ ราคาก็กำลังดีเลยนะคะ อ่าที่ดินน่ะจะเป็นสองโฉนดนะคะ มีโฉนดด้านหน้า ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ แต่ว่าเขาขายรวมกันนะคะ ยกแปลงนะคะ ห้าไร่ สองงานเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นบาท
หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะห้าไร่สี่แสนกว่าบาท
ราคา ห้า ห้า ห้าไร่เกือบหกไร่นะคะ ราคานี้ ตรงที่เราเดินอยู่นี้ก็ยังเป็นที่ดินของเรานะคะ อ่า อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ ไฟน่าจะไหม้มาตรงนี้ ก็เลย ไหม้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ที่ดินทางด้านหลังของเรานะคะ เนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นที่นานะคะ เป็นที่นา ยังมีต้นไม้อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นที่นา อันนี้ก็หลักโฉนดของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
มีที่ยาวมาถึงตรงนี้
สนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ นะคะ แอดไลน์มาเบอร์นั้นได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ถามได้ค่ะ
เบอร์นั้นเลยนะคะ
อันนี้เป็นหลักโฉนดท้ายแปลง
อ่า
ก็จะยาวกว่าสามสี่แถว
ที่ดินแปลงนี้จะ ขึ้นอยู่ตะอาจะ เป็นที่ดินจังหวัดนครพนมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปดูตรงท้ายแปลงนะคะ อ่า ลักษณะพื้นที่ด้าน ด้านหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ต้นไม้เล็กๆก็ มีเยอะนะคะ
สวยมาก
แต่ว่าด้านหลังเนี่ย เขาจะทำเป็นนาลุ่มนะคะ เป็นนาลุ่ม เขาจะทำเป็นนาลุ่มเหมือนว่าเขาจะขุดเอาดิน จะขุดเอาดินไปขายนะคะ ตรงด้านหลังเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ข้อข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คือว่า อ่า ถนนกว้างนะคะ แล้วก็ใกล้ ใกล้ถนนลาดยางนะคะ การเดินทางสะดวก แล้วก็ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะคะ ราคาถือว่าไม่แรง แล้วก็เป็นที่แปลงไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะน้องแตงโม
ที่สวยมากค่ะ ถ้ามีเงินก็อยากได้อยู่ <chuckles>
<laughs>
ติดปัญหาแค่ไม่มีเงิน <chuckles>
น้องแตงโมว่า น้องแตงโมก็อยากได้นะคะ แปลงนี้แต่ว่าตังยังไม่งอกนะคะ สำหรับใครที่ว่าอยากจะมีที่ดินอีกสักแปลงไว้ทางภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเป็นยังเป็นภาคที่ปลอดภัยอยู่นะคะ แผ่นดินไม่สกลนครแผ่นดินไม่ไหวน้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้ อ่า
ภาคเหนือก็ไหวแล้วค่ะ ภาคใต้ก็ไหวแล้ว สกลนครเราปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
อ่า ลักษณะพื้นที่โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ
ป่าล้อมรอบ
ใช่ แล้วก็ปลูกต้นไม้เนาะ น้องแตงโมเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาต้นไม้มาปลูกเพิ่ม ก็กำลังเป็นที่ที่ว่าเราจัดการง่ายนะคะ ที่ดินแปลงกำลังพอเหมาะ นั้นนะคะ ตรงนะหลังคาขาวๆน่ะ ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ที่เราเข้ามานะคะ เป็น เป็นหลังคาของปั๊มน้ำมันนะคะ ที่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา ไม่ไกลนะคะ
เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน
อันนั้นก็ อ่าค่ะ เป็นด้านหน้า ด้านหน้าแปลงของเรานะคะ ฝั่งทางนั้น โอ้ เหมาะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ราคาก็โอเค อ่า เดี๋ยว ทิปและทีมงานก็จะพาท่านผู้ชมออกไปด้านนอกออกไปดูหมู่บ้านโคกสูงนะคะ ว่าลักษณะภายในหมู่บ้านโคกสูงเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่จะมาอยู่แถวๆนี้ว่าหมู่บ้านมีร้านค้าร้านขายของมีโรงเรียนมีอะไรสะดวกสบายเดินทางสะดวกสบายหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกนะคะ อ่า พวกเราก็เดินลงมาถึงท้ายแปลงนะคะ อ่า ลงมาดูทางด้านท้ายแปลง มันจะยาวลงมาจนถึงท้ายแปลงทางด้านหลังนะคะ ตรงเนี้ย เพราะว่าที่ดินเรามันหน้าไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ
วิว
หน้ากว้าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมตร มันก็เลยยาวลึกลงมาถึงด้านหลัง
ท้ายแปลงเหมือนอยู่กลางหุบเขาเลย
อ่า น้องแตงโมบอกท้ายแปลงอยู่ทางเหมือนอยู่กลางหุบเขาเลยนะคะ ด้านด้านหลังของเราเขาก็น่าจะกำลังจะปลูกอ้อยนะคะ ตรงนั้น อันนั้นที่เรามองเห็นแดงๆตรงนั้นเป็นถนนสาธารณะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงแปลงของเรานะคะ ด้านหลังของเราไม่ได้ติดทางสาธารณะนะคะ อ่า อันนี้ก็ลักษณะโดยรอบๆแปลงของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพากลับขึ้นไป ที่บ้านโคกสูงนะคะ เข้าไปที่หมู่บ้านว่า บ้านโคกสูงเป็นยังไงนะคะ อ่า สนใจก็โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ นะคะ รายละเอียดต่างๆ อ่า เราจะเอาไว้ให้ ในใต้ YouTube นะคะ
ดอกกระเจียวออกบอก
มีดอกกระเจียวไหมคะน้องแตงโม
มีดอกกระเจียวด้วยค่ะ
ดอกกระเจียวกำลังจะออกเนาะ
แต่ ถ้าดอกกระเจียวออกแปลว่าดินอุดมสมบูรณ์
เนี่ยขวยไส้เดือนก็มีนะคะ ขวยไส้เดือนก็มี เนี่ยขวยไส้เดือนเยอะเลย ดินก็เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ด้านหลังเขาไม่ได้ขุดหน้าดินไปนะคะ หน้าดินยัง งามอยู่เลยนะคะ เขาขุดไปตรงกลางๆนิดเดียวนะคะ หน้าดิน อ่า อันนี้เราก็เดี๋ยวจะกลับ ออกไปในหมู่บ้านโคกสูงนะคะ ก็ พอดีนะคะว่ารถไอศครีมนะคะ ผ่านมาที่หน้าแปลงเราพอดีนะคะ เราทีมงานก็เลยกินไอศครีม เป็นไงบ้างคะไอศครีมของพี่เขาอร่อยไหมคะน้องแตงโมน้องแซลลี่
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะนะถ้ามาซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้กินไอศครีมอร่อยอร่อยนะคะ พี่เขาจะผ่านมาทุกวันนะคะ ถนนเส้นนี้ โอเคค่ะ
ก็ทำ
อันนี้เราก็กำลังจะกลับเข้าไปหมู่บ้านโคกสูงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านโคกสูง อันนี้เรา ก็จะพาท่านผู้ชม เข้าไปยังบ้านโคกสูงนะคะ จากนี้ไปอำเภอปลาปาก สิบหก กิโลนะคะ จากถนนเส้นนี้ไปอำเภอปลาปาก สิบหก กิโล อันนี้เราก็ เข้ามาในหมู่บ้านโคกสูงแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ อ่า ก็มีบ้านหลังใหญ่ๆ นะคะ บ้านโคกสูงนะคะ อันนี้ก็ขวามือก็จะเป็นรั้วโรงเรียนบ้านโคกสูงนะคะ อ่า ไม่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ ขายของขายกับข้าวกัน ทั้งวันนะคะ วันนี้ทิพย์และทีมงานนะคะ น้องแตงโม น้องแซลลี่นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ